โอ้โหน้องกันวันนี้วันศุกร์น้องกันมาทำอะไรเนี่ย ฮะ
มากิน
กินอะไร
พิซซ่า
โอ้โหมากินพิซซ่าเลยเหรอวันศุกร์โอ้โหเล่นเสร็จแล้วหิวเหรอ
จ้า
มากินอะไร กินพิซซ่า
พิซซ่า
แล้วกินพิซซ่าที่ไหนเนี่ย
ที่เซ็นทรัลศาลายา
เออชวนเพื่อนกินไหม เรียกเพื่อนมากินนี่หอมน่าดูเลยเนี่ยเนี่ย
เพื่อนๆมากินไหม
เพื่อนเพื่อนอยากกินต้องทำยังไงนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดอะไรอีก
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
ให้ใครกดให้ใคร
ให้น้องกัน
ให้น้องกัน ให้น้องกันด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
กดให้ใครนะครับ
น้องกัน
ครับหายไปไหนนะครับ
น้องกัน
เอา
Family ครับ
ไหนเอาแมสออกสิครับเพื่อนบอกว่าเอาแมสใส่แมสแล้วไม่เห็นหล่อเลยถอดแมสก่อนสิครับ เอาแมสทางค่อยค่อยข้างหลังไว้ครับ โอเคเอาออกจากหูก่อนโอเค ไหนพิซซ่าของน้องกันอยู่ไหนครับลูก
อยู่นี่
ร้อนนะครับลูก
ครับ
อืมพิซซ่าพิซซ่าของน้องกันเหรอ โอ้โหน่ากินจังเลยเท่าไหร่เนี่ยพิซซ่าถาดเนี่ย เท่าไหร่เนี่ยยายต้องจ่ายไปเท่าไหร่เนี่ย ฮะ น้องกันครับ
ครับ
พิซซ่าถาดนี้กี่บาทครับลูก ร้อยห้าสิบเก้าบาทใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทกินมื้อเดียวเลยเหรอ
ครับ
เศรษฐกิจแบบเนี้ย ยายจะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย หนูว่ายายเลี้ยงไหวไหม น้องกันว่ายายเลี้ยงไหวไหม
เลี้ยงไหวไหมครับ
โอ้โห แล้วยายไม่ได้ทำงานน่ะยายเอาตังค์ที่ไหนมาเลี้ยงนะครับ ยายต้องหาตังค์ที่ไหนมาเลี้ยงนะครับ
ยายต้องทำงาน
ใช่ตอนนี้ยายยังไม่มีงานทำเลยแต่หลานกินพิซซ่านะครับลูก
ดังขึ้น
ฮะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรเนี่ยสั่งอะไรอีกครับ พิซซ่ากับอะไรครับลูก พิซซ่ากับไก่ใช่ไหม ใช่ไหม พิซซ่ากับไก่ใช่ไหม
ครับ
ไก่อีกเท่าไหร่ ร้อยสามสิบบาท
แต่ร้อยสามสิบ
แต่ แต่แลก เอ เอส เหลือหกสิบห้าบาทใช่ไหมครับ
ครับ
เอา point เอ เอส มาแลกใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห เนี่ยน้องกันอยากกินใช่ไหม
ครับ
แล้วยังไง ยายซื้อให้นี่รักรักยายไหมเนี่ย ฮะ
ครับ
ยายซื้อพิซซ่าให้กินรักยายไหมครับ
ครับ
หันมาซิรักไหมครับ
ครับ
เงยหน้าสิครับ
ครับ
รักไหมครับ
และครับ
รักแค่ไหนครับ
เจ้าฟ้าเจ้าโยก
เหรอบอกเพื่อนสิชวนเพื่อนเพื่อนมาดิ
เพื่อนเพื่อนมาไหมครับ
เงยหน้าครับถ้าเงยหน้ามองกล้องก่อนครับ เพื่อนเพื่อนมาไหมครับ
เพื่อนเพื่อนมาไหมครับ
มากินพิซซ่าที่ไหน
ที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลอะไรครับ
เซ็นทรัลศาลายา
แล้ววันนี้เลิกเรียนหรือยัง
เลิกเรียนแล้ว
ทำการบ้านหรือยังครับ
คะ
ทำการบ้านยังครับ
ยัง
<laughs> มาเที่ยวก่อนใช่ไหมครับ
คะ
<laughs> เดี๋ยวกลับไปทำการบ้านนะครับ โอเคไหมครับ
ครับ
อ่าบ๊ายบายเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบายเจอกันที่หน้านะครับ
เพื่อนๆชอบไปทำยังไงนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
ให้ใครนะครับ
น้องกัน
ให้น้องกันด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าบ๊ายบายเพื่อนๆครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บั
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับ